สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกบอลครับสวัสดี เอฟ ซี แม่แม่พี่พี่น้านาครับมื้อนี้บ่าวบอยแล้วก็น้องเมฆน้องไอครับ
สวัสดีครับ
กันมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับผมพี่น้อง
ดอกกระเจียวนานี่ก็สิดอกบ่งามซ้ำหนาฝนปานใดดอกนะ
ออก ใช่ล่ะ
นี่เด้
หมานแล้วครับดอกหนึ่ง โอ้น่ะดีครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวขาวครับ ดอกกระเจียวขาว ดอกเพิ่นสิคิงคิงแน่ดอกครับผมพี่น้องน่านี่เพราะว่าดินมันแห้งครับ ต้องรอให้ฝนตกลงมาใส่ จักหน่อยครับผมพี่น้อง วันนี้เพิ่นสิออก ดอกตูมงามงามครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิได้ดอกกระเจียวพ่อกระละละลำบ่ มาติดตามน้ำกันครับผม โอ้พี่น้อง ผักคุณทกก็มีนะครับ ผักคุณทก ผักอีทกครับผมพี่น้องนี่ ผักอีทกเก็บผักอีทกดีกว่าพี่น้องของแซ่บเอาไปหมกครับ ไปหมกปิ้งย่างใส่ไฟครับผมพี่น้อง เอาไปหมกปิ้งย่างใส่ไฟหอมๆแซ่บๆครับ มีหน่อไม้เอาไปแกงใส่ได้เด้อพี่น้อง ผักอีทกครับผักอีทก ผักคุณทกครับผม เฮงแล้วบ่ มื่อนี้มาหาผักครับเก็บผักครับผมมื่อนี้ น้องเมฆน้องไอหาดอกกระเจียว บ่าวบอยเก็บผักอีทกครับ พ่ออันใดเอานั่นครับผมพี่น้อง พ่อได้กินแรงครับผมพี่น้องครับ ครับผมดอกกระเจียวขาวครับพี่น้อง ปนกินกับปลาครับ เอาไปหนึ่งเอาไปลวกไปต้มไปลวกครับผมพี่น้อง กินกับป่นปลาทูกินกับป่นปลาคลอครับผมพี่น้องป่นเขียดกระแซบครับผม ดอกที่สองแบบไม่เห็นเองนะครับผมพี่น้อง น้องเมฆน้องไอเจอครับผม ดอกกระเจียวขาวครับ ครับดอกนึงครับ พี่น้อง อือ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 มดแดงกัดมดแดงกัดมดแดงกัด โอ้ยสวยๆครับพี่น้องครับอ่อนๆครับ
แล้ววะเนาะมื้อนี้
อืออืออือ
มาขึ้น
มดแดงลุ่ม
มันกัดพี่น้อง ขึ้นแล้วมันกัด อยากตาทั้งหมดกัน
ป้าดดอกนี้พี่น้อง ว่ามันดอกบัวครับ
งามเนาะ
ดอกบัวดอกหนึ่ง บานมาแล้วล่ะ
ดอกบัวตูม
ดอกงามๆครับ โอ้ยพี่น้อง ดอกกระเจียว พอ พอแล้วพอแล้ว อ่ะ ผมหัวพันไว้ครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ ไปย่างไฟครับ เอาไปย่างไฟกิน ผักคุณทกครับผมกินกับลวกดอกกระเจียวครับกินกับป่นครับ บอเจออีกแล้วหนึ่งดอกครับ เอาสูงๆลงเลย
โอ้หักใหม่ โอ้หักใหม่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้หักใหม่
ปล่อยปล่อยเสียบอกเลยเออ โอ้ งามงามพี่น้อง ป๊าดพี่น้องดอกกระเจียวสามดอกนี้ครับ
หมดกระได
งัดเอาอันหัวเพิ่นไว้ที่เก่าน้องเมฆ
อุ้ย
ถอดเสียบออกเลย
หมด
เออ เออถอดเสียบออกก่อน
มดแดงคือหลายแท้
โอเคสวยๆครับพี่น้องนะครับ ดอกตุ่มๆตัวมันงาม ฮึบนี่อุ้ยสวยๆครับผมพี่น้องครับ ดอกนั้นเห็นแล้วบ่ทันยังไปเอาซื้อ <laughs> อุ้ย อุ้ยพี่น้องดอกนี้ครับ สวยๆเลยครับ ดอกกระเจียวขาวมันเป็นยาครับผมพี่น้องเป็นยาหอมห่วยๆผมนะครับผม
มันกินมันดิแม่
อ๋อพี่น้อง
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
ป้าพี่น้องคือดอกมะลิแท้พี่น้อง
แม่นดอกกระเจียวอยู่บ่
โอ้ย แมน
เนี่ยคือบ่ขึ้น
บ่บ่บ่ถึงเออพ่อถอดออก
โอ้
อู้บ่เป็นเสียมหักแล้วบ่ <laughs> อุ้ยพี่น้องดอกนี้ครับ
เขาจะบอก เป็นดอกเปาะเนาะ
งามๆครับ
ทางนี้ได้อยู่บ่
เห็น
งามๆได้
ครับอุ้ยจะบอก
โอ้ สวยๆ ดอกกระเจียวเพิ่น ได้ฝนเทื่อเดียวนึงครับผมพี่น้อง ขั้นฝนตกมาใส่น้ำๆครับดอกเพิ่นสีสมบูรณ์แล้วก็งามครับ นี่เป็นดินเพิ่นอยากแห้งแล้วครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นป่า เป็นป่าเป็นดอน ดอนหัวหน้าครับ ดอนอยู่หัวหน้าบ่าวบอยนะครับ ป่าใหญ่ป่ากว้างป่าเห็ดคือกันครับผมพี่น้อง ป่าเห็ด ป่าเห็ดทั่วไปครับ หน้าเห็ดก็ได้พอได้มาเก็บอยู่ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ พากันมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวกันครับมื้อนี้ครับ ดินแห้งๆ บ่าวโจ้เพิ่นว่าเพิ่นอยาก กินกับป่นว่าซั่นครับ พากันมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียว สิเอาไปลวกกินมื้อแลงครับผม อืมมาพ้อผักหวานป่าอีกแล้วครับผมพี่น้อง เอาไปปิ้งย่างครับผมปิ้งย่าง พี่น้อง ดอกนี้ก็งามอยู่ครับผมพี่น้องเพิ่นถักถึกปลายเพิ่นถึกไฟไหม้ครับ งามอยู่ครับผมพี่น้องครับ ครับผม ดอกก็ยังอ่อนๆอยู่ครับผม ช่วงหน้าแรกไอช่วงหน้าแล้งครับผมพี่น้องหากินหยังก็ยากลำบากแหน่จักหน่อยครับ หากินผักครับผม โอ้ยต้นนี้คือต้องมาอวบงามเนี่ย นี่นะครับผมพี่น้อง ยอดอวบๆเลยครับ ขอบคุณครับ อุ้ยอยากเป็นผักหวานเด้ครับผมพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นผักหวานก็คือสิบ่เหลือดอกครับผมพี่น้องครับ <laughs> ไทบ้านก็สิ เพิ่นก็สิฮู้ว่ามันออกมันหยังสิเพิ่นก็สิมาเก็บกินคือกันล่ะครับ ครับ เก็บยอดงามๆตื่มกันครับ ครับดอกหนึ่งครับ ย่างนำก้นน้องไอครับน้องไอย่างไก่ขมไว้บัดนึง <laughs> โอ้ ดอกสีสวยครับผม งามๆครับผมพี่น้อง ครับผม อืมดอกนี่คืองามสิพี่น้อง มองไง
ก่อนแล้วมันก็ย่างนี้กัน
งาม
อืม
เอา
มีคนย่างหนี นี่พี่น้องครับนี่บ่ได้นั่งอยู่ไกลๆนี่แล้วย่างหนี
อืม ปาดดอกนี่
อืมคนย่างหนี
อืมคือย่างกายวะ <laughs> คือย่างกายเนาะ
ย่างงามเลย
พี่น้องรับชมมารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย แล้วก็น้องเมฆพี่เฮาดินที่อีสานนะครับ สาวเมฆอีสานพะเลาะนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับฝากช่อง อ่าฝากเพจ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานเด้อครับผมอ่าฝากพี่น้องติดตามทางแฟนเพจ Facebook บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานเด้อครับผม ฝากติดตามทางแฟนเพจ Facebook เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับผมฝากตอนเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานครับ หาอยากหากินตามฤดูกาลกันไปครับผมมื้อนี้ บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับผม วันนี้เป็นวันพุธวันพุธที่ยี่สิบหกครับ มื้อนี้วันเกิดบ่าวบอยครับมื้อนี้ เป็นวันเกิดพอดีเลย รอเบิ่งนำกันครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยครับขอบคุณความรักความแพงครับ ที่ซอยดูแลเบิ่งแยงครับบ่าวบอยเดชที่อีสานกับครอบครัวกระท่อมน้อยสามหลังครับผม เห็นบ่ มีขลาพออีกแล้วครับผมพี่น้องครับ โอ้สวยๆครับผม ดอกดอกกระเจียวก็ออกดอกละป้าบ่ ป้าละดอกดอกละดงดงละดอก ครับผมอันนี้ก็ดงอีกดงใหม่ได้ครับผมพี่น้อง แต่เป็นดงใหญ่ครับดงใหญ่ดงติดกันครับ อือ เดี๋ยวเบิ่งน้ำเบาไอครับพี่น้อง เบาไอพอแล้วครับเบาไอพอแล้ว ปาดหมูย่างถือเสียมพี่น้อง
ปานดอกบัวปานดอกบัว
ขาวจั่ว ได้แล้วน้องเมฆได้แล้วอืม ดอกงามๆพี่น้องครับ ช่วงนี้ดอกกระเจียวหนาแรงหายากครับผมพี่น้อง ออกห่างๆครับสามคนย่างหาซอยกันครับผม จังสิได้พ่อกิน จังสิได้พ่อกินครับ ย่างคนละส่วนครับผมพี่น้อง
ดอก
โอ้ย
ดอกนั้นยังแดง
เอาดอกนี้ก่อนน้องไอ
เยียบเด้
ไม่เห็น
อืมดอกนึงครับ เสียบ
ทันแล้วบ่
เดี๋ยวเบิ่งอีกดอกนึงครับผม งามกว่านี้ปะติ อึ๊บนี่ ไปล้างดีๆครับผม
ใช่อีกแล้ว
โอ้ มีหอดหัว <laughs> ครับผม
เอาแก้หมดวะ
อ่า โอ้พี่น้องครับ ดอกสวยๆครับผม อุ้ย สวยๆเลยครับ
ดอก บอกบอกว่าขึ้นไปตุนอันละบาทดิ
โอ้ยเอาแม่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  นั่งเฮ็ดอีหยังนั่น
นั่งเดี่ยวอยู่
นั่งคุมมุมคุมมุมอยู่เหรอ
จอบจอบอยู่ มันแน่นดีกันเนี่ยบุเห็นได้พี่น้อง
หนึ่งดอกผ่านไป หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ห้าสิบชั่วโมงผ่านไป
อ๋อตุ่มๆครับ ตุ่มๆเลยนี่พี่น้อง โอ้
ดอกบัวหยาบมัน แข็ง
โอ้ โอ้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 ย โอ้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 ย พี่น้อง
โอ้สองบ่
สองอัน อ่อนๆเงาอ่อนๆ
กันเลย
ถมหากเพิ่นหน่อยถมหัวเพิ่นหน่อยคือเก่าครับผมพี่น้อง โอ้โหงามครับ ยังไม่ถึงเออ นี่โอ้ย งามๆครับ
ฮ้อน
เจอแล้วก็งัดเลยครับ อุ้ยเมฆเมฆดอกหนึงเมฆ นี่นี่ดอกหนึง นี่ฝั่งซ้ายนี่ งัดเลยงัดเลยงัดเลย อุ้ยแบบงามครับดอกนี้ พี่น้องครับ อันนี้เป็นดอกกระเจียวอะไรเอ่ย แดงหรือขาวครับ โอ้ดอกกระเจียวแดงครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวแดงครับกำลังเกิดครับผม ถ่าฝน
ดอกนึงเนาะ
รอฝนรอรอฝนนะครับ ป้าพี่น้องโอ้ยพอดอกกระเจียวแดงสองดอกครับ
ดอกกระเจียวแดง
อ่อนๆงามๆครับผมพี่น้อง สกมันสกมันนะครับ
โอกาสเจอยากมากเพราะเพิ่งเกิดรุ่น
บื้ ย
ขาบักเงาหนึ่ง
ขาเน่าสีกเลือกอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวสิบ่ได้ค่าเพิ่น
บ่ถึก
บ่ถือ
เออถึกแล้วถึกแล้วถอดเสียมออกเออ
อื
ปา
มขาอย่างยาวเลย
ด
เนาะ
อันนี้เนาะ เนาะก็เอาครับผมเพราะว่ามันขาดแล้วครับ เอาไปต้มครับ อืม ดอกกำลังงามๆเลยครับดอกกระเจียวแดงมั้งครับผมพี่น้อง
ยาว
พี่น้อง ยอดเพิ่นงามหลายอดใจบ่ไหวครับ ตอนแรกว่าสิ เอาน้อยนึงครับ อืมได้หน่อไม้แกงใส่ก็ที่แซ่บครับ น้อง หน่อไม้น้องเมฆก็ไปขายแล้วครับ <laughs> หน่อไม้ บ่ยั่งแล้วครับผมพี่น้อง พี่น้องเพิ่น อยากได้ เอา ไปแกงสู่พี่น้องเพิ่นกินครับ บางคนก็ญาติเพิ่นก็มาเล่นมาเยี่ยมบ้าน ได้หน่อไม้ไปแกงสินะ ไปลวกได้กินหลายได้อครับผมมันที่เก็บท้อง มันเป็นยาระบายนะครับผมพี่น้องครับ
พี่น้องสรุปผลงาน
ครับ ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานครับเมืองครับผมพี่น้องได้ผักอีทกไปนำครับผักคุณทกครับเอาเป็น หมกใส่ใบตองหอมๆครับผมนี่ดอกกระเจียวมีดอกกระเจียวขาวดอกกระเจียวแดงครับนี่กระตา ได้สองคนครับกระตาสอง
แล้วก็เจ้านาแดง
สองใบ ตาสองใบน้อยๆอบปอก ดอกกระเจียวหน้าแรงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมขั้นเพิ่นได้ฝนได้ น้ำดีๆนี่ครับผมกระดอกเพิ่นก็สี งามดอกเพิ่นสีมุกอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้สำหรับนี้สักก่อนเด้อครับผมขอบคุณกำลังใจที่ มอบให้กระท่อมน้อยสามหลังครับบ่าวบอยได้เดินที่อีสานพี่เฮาเดียนที่อีสานสาวเมฆอีสานพะลอครับ
สวัสดีครับ
พร้อมบ่าวไอครับผมเมื่อนี้ก็ ขอตัวออกลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แหล่หมดแล้วพี่น้อง
ฮ้อน
ฮ้อนห้าว
งาอ่อมสามดงก็สิได้
แหล่ปีปีแต่ละคน
ดงดงละดอก